สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียรพิชญ์ ทองสิมา นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่อง Is glass solid or liquid ค่ะ รหัสนักศึกษาของดิฉัน 5805107 ค่ะ
กระจก คือวัสดุที่ทำมาจากแก้ว มีองค์ประกอบหลักทางเคมีคือซิลิคอน ซึ่งสามารถหลอมและนำไปขึ้นรูปได้ เมื่อเย็นตัวแล้วจะมีลักษณะโปร่งใส สำหรับความแตกต่างระหว่างแก้วกับกระจกนะคะ เราจะใช้คำว่ากระจก ก็ต่อเมื่อเรานำแก้วมาทำให้เป็นแผ่น โดยมีลักษณะแบนราบ และมีความหนาประมาณหนึ่งเป็นส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่ากระจกเป็นของแข็ง แต่บางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่ากระจกเป็นของเหลว และเนื่องจากกระจกมันแข็ง มันก็จะต้องเป็นของเหลวที่เย็นยวดยิ่ง กระจกไม่ใช่ทั้งของเหลว หรือของเหลวที่เย็นยวดยิ่ง หรือแม้แต่ของแข็งเองมันก็ไม่ใช่เช่นกันค่ะ แต่มันเป็นของแข็งอสันฐาน ซึ่งเป็นสถานะที่อยู่ระหว่างสถานะของสสารสองสถานะด้วยกันสำหรับการเป็นของแข็งอสันฐานของแก้วหรือกระจกนะคะ ศาสตราจารย์ด้านเคมีมาร์ค เอทิเกอร์ แห่งมหาวิทยาลัยวิสคอนซินที่เมืองเมดิสันกล่าวว่า ของเหลวจะมีการจัดเรียงตัวที่เป็นระเบียบน้อยกว่าแก้วหรือกระจก แต่แก้วหรือกระจกนั้นก็ไม่ได้มีการจัดเรียงตัวที่แข็งแรงอย่างเช่นผลึก หรืออาจจะกล่าวได้ว่ามันไม่มีการจัดเรียงตัวที่คงที่ในระยะยาว เมื่อมันถูกผลิตวัตถุดิบก็จะถูกทำให้เย็นอย่างรวดเร็ว จากสถานะของเหลว แต่จะไม่เป็นของแข็ง เพราะอุณหภูมิลดลงต่ำกว่าจุดหลอมเหลว ในจุดนี้ วัตถุดิบจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าของเหลวเย็นยิ่งยวด ซึ่งเป็นสถานะที่อยู่ระหว่างของเหลวและของแข็ง เพื่อให้กลายเป็นของแข็งอสันฐาน วัตถุดิบจะถูกทำให้เย็นลงอีกครั้ง ซึ่งต่ำกว่าอุณหภูมิการเปลี่ยนสถานะคล้ายแก้ว หรือ Glass Transition Temperature หลังจากผ่านจุดนี้ไปแล้ว การเคลื่อนที่ในระดับโมเลกุลของอะตอมวัตถุดิบจะช้าจนเกือบจะหยุดนิ่ง และตอนนี้วัตถุดิบก็กลายเป็นแก้วหรือกระจกแล้ว โครงสร้างใหม่นี้ไม่ได้เป็นระเบียบมากเหมือนกับผลึก เพราะว่ามันไม่ได้กลายเป็นของแข็งนะคะ แต่มันมีระเบียบมากกว่าของเหลวจากวัตถุประสงค์ต่างๆ
จากคลิปเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วว่า is glass solid or liquid นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆมารับชมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ